สวัสดีจ้าจำกันได้ไหมเอ่ยโด่งมิสสงกรานต์ปีที่แล้ว หลังจากที่ประกวดสงกรานต์ครั้งนั้นโด่งก็ได้เข้าสู่วงการ และแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโด่งก็มีผลงานชิ้นใหม่ซึ่งผลงานชิ้นนี้โด่งตั้งใจทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้ผลงานชิ้นนี้มาให้ทุกๆคนได้ติดตามชมกันนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะ
ไม่มือก็ต้องแบบว่าจับมือโด่ง
เออ
อย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมา
เออ
นั่นแหละ
อ่ะยังเริ่มยังจ๊ะ
เริ่มยัง
เริ่มแล้วบอกทีเราจะได้เตรียม
ไหนจะบอกว่าเธอฉันแล้วไงพี่เป็ด
โด่งมันไม่ใช่แบบนั้นโด่งฟังพี่ก่อน
ไม่ฉันไม่ฟังฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ฟังพี่ก่อนโด่ง
ไม่ฉันไม่ฟังสำหรับบทที่โด่งได้เล่นในเรื่องนี้ก็คือเป็น
โด่ง
แฟนใหม่ของพี่แข้งซึ่งพี่แข้งเนี่ยเป็นแฟนเก่าของพี่เป็ด แต่ซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าโด่งกับพี่เป็ดเนี่ยเป็นเพื่อนรักพี่รักน้องรักกันอยากจะรู้ว่ารสชาติจะซึ้งเศร้าเพียงไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันได้ใน Story of Love Part 1 อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะจะได้รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร